เนี่ยเป็นผู้แสวงหา นะไม่เก่งนะถามเมื่อกี้เมื่อเช้าถามว่าอะไรนะเอาเลยเอาเลยอ่ะอ่ะอ่ะสักหน่อยนะ ฮะ ถามว่าอะไรเมื่อเช้าเนี่ย ฮะ จำไม่ได้โอ้โหยังไงอาตมาจำให้ก็ได้เมื่อเช้าถามว่าอาจารย์ทำยังไงนั่งไม่เห็นสงบเลย นั่งจิตไม่สงบทำยังไงจะให้มันสงบ คนที่มีความวุ่นวายเรื่องเหตุปัจจัยหลายๆอย่างเกิดขึ้นทั้ง โรคภัยไข้เจ็บนะลูกผัว เนี่ยไร่นาสาโทสมบัติพัสถานทั้งหลายคนข้างบ้านหมาแมวเป็นไปหมดเลยแหละ นะ อยากจะให้สงบเราก็บอกว่ามันไม่สงบหรอกนะเพราะว่าธรรมชาติของจิต มันอยู่นิ่งไม่ได้นะก็บอกว่าจะทำยังไงให้จิตมันนิ่งมันไม่นิ่งเพราะจิตธรรมชาติของจิตมันมีการเกิดดับ นะจิตเนี่ย ตราบใดที่เรายังไม่มีสติสัมปชัญญะ เราจะดูแลจิตไม่ได้ เห็นไหมจิตมันคิดปรุงแต่งเดี๋ยวโลภเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวหลงเราดูแลไม่ได้เพราะสติเรามันไม่ไหวพอ นะที่จะไป รักษานะที่จะรักษาจิตเนี่ยมันทำไม่ได้ แต่ทีนี้เราต้องฝึก นะฝึกจากเริ่มทำความสงบมันมีสองอย่าง นะอย่างที่หนึ่งคือสมถะสมถะคือการทำกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมานะให้จิตนั้นอยู่ในอารมณ์เดียว อย่างเช่นพุทโธก็พุทโธไปเนี่ยเมื่อพุทโธพุทโธจนชินแล้วเนี่ยเห็นไหมจิตไม่คิดอย่างอื่นแล้วมันจะคิดอยู่แบบพุทโธแล้วมันก็ มีความสงบในตัวของมันเอง นะบางคนก็รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกบางคนก็เดินจงกรมตามตาม ตามแนวนะตามแนวตามทาง นะก็เดินดูกายเดินกลับไปกลับมาดูกายมันเดินอพอจิตสติมันมาอยู่ที่การเดินมาอยู่ที่ลมหายใจมาอยู่ที่พุทโธนะถามว่ามันมันมันมีอยู่แค่นี้มันจะไปฟุ้งซ่านมันไม่ฟุ้งซ่านเมื่อไม่ฟุ้งซ่านความสงบก็เกิดขึ้น อันนี้เราไม่ทำกันเพราะเราไม่รู้จักหนึ่งเราไม่ขนขวาย นะเราไม่แสวงหาที่จะทำกัน อันนี้ เป็นการสงบชั่วคราวนะแต่ไม่ สามารถที่จะดับกิเลสได้ สิ้นเชิงนะก็เมื่อไหร่ทำก็สงบ นะเมื่อไหร่ทำก็สงบเมื่อไหร่ปฏิบัติก็สงบ นะ แต่ทีนี้ก็ใช้อย่างที่หนึ่งเนี่ยก็คือใช้ อารมณ์สมถะเนี่ย นะเข้าไปดูแลจิตนะเวลาธรรมชาติที่เราปล่อย